สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ เลขลาว งวดวันที่ 29 มีนาคมนะคะ งวดสุดท้ายของเดือนมีนาคมนี้แล้วนะ คลิปที่ 2 ที่เราลงให้นะคะ เป็นสูตรคิดตัวเลขของเลข 4 ตัวนะคะ ชุดเดียว แล้วก็สูตรที่ใช้ในงวดนี้นะคะ กับชุดนี้จะเป็นคนละสูตรนะคะ กับชุด 3 ตัวนะ แต่บังเอิญตัวเลขมันออกมาใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ มีบางสูตรที่อาจจะใช้ซ้ำแล้วก็จับให้ใหม่นะ แต่ด้วยรอบนี้บังเอิญว่าทั้งเลข 3 ตัวแล้วก็เลข 4 ตัวออกมาใกล้เคียงกันมากนะ เดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าชุดนี้ 4 ตัวที่เราคำนวณได้นะคะ จะได้เป็นเลขอะไรบ้าง แล้วก็มีเลขไหนที่ตรงกับชุด 3 ตัวนะคะ สูตรที่เราใช้หรือว่างวดที่เริ่มคำนวณนะคะ ก็เริ่มคำนวณวันที่ 15 มีนาคมนะคะ สูตรที่ 1 2 3 4 ใช้ตัวย่อนะคะ ก็ตามนี้หมื่นพันร้อยสิบหน่วยว่ากันไป ย้อนหลังที่ 3 งวดนะคะ มาดูเลขกันเลยนะ ไม่พูดมาก เดี๋ยวเสียเวลาในการดูเลขนะคะ ต่อไปนะ เอาเริ่มจากงวดนี้หลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 8 บวกด้วยหลักพันค่ะ แล้วก็หลักร้อย หลัก 10 บวกด้วย 1 ที่ไม่พูดเยอะเพราะว่าเลขมันหลายหลักนะคะ แล้วก็มันเป็น 4 สูตรนะคะ มันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะหน่อย เอามา 8 คูณด้วย 8 บวกด้วย 7 เท่ากับ 15 5 บวก 3 ได้ 8 นะคะ 8 บวก 7 ได้ 15 5 บวก 1 ได้ 6 สูตรที่ 2 หลักหมื่น ตามด้วยหลักพันคูณด้วย 2 นะคะ 7 2 ได้ 14 แล้วก็หลัก 10 บวกด้วย 7 8 บวก 4 ได้ 12 นะคะ 2 บวก 7 ได้ 9 9 บวกกับ 7 ได้ 16 สูตรที่ 3 เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 5 8 5 ได้เท่ากับ 40 บวกด้วยหลักพัน ตามด้วยหลักร้อย แล้วก็หลัก 10 บวกด้วย 5 7 บวก 3 ได้ 10 10 บวก 7 ได้ 17 นะคะ 7 บวกกับ 5 ได้เท่ากับ 12 สูตรที่ 4 หลักพันนะคะ หลักพันคือ 7 หลัก 10 คูณด้วย 2 หลักหน่วยคูณด้วย 5 บวกด้วย 1 เราขอบวกยาวไปเลยนะ คูณยาวในใจไปเลยนะคะ แล้วก็เอาตัดเฉพาะเลขหลักหน่วยมาใช้ 7 บวก 4 ได้ 11 11 บวก 5 ได้ 16 นะคะ 6 บวก 1 ได้ 7 เราได้เป็นชุด 6627 นะคะ เกือบตรงนะคะ เพราะว่างวดนี้ออกเป็น 6672 พลาดกันนิดเดียวนะคะ ต่อไปเลยวันที่ 18 หลักหมื่นเป็นเลข 7 หลักพันเป็นเลข 6 หลักร้อยเป็นเลข 6 หลัก 10 เป็นเลข 7 บวกด้วย 1 7 บวก 6 ได้ 13 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวก 7 ได้ 16 6 บวก 1 ได้ 7 ตัวที่ 2 ใช้หลักหมื่น หลักพันคูณด้วย 2 หลัก 10 บวกด้วย 7 2 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 7 ได้ 16 6 บวก 7 ได้ 13 ตัวที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 เท่ากับ 35 บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลัก 10 บวกด้วย 5 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวก 6 ได้ 17 7 บวกกับ 7 ได้ 14 4 บวก 5 ได้ 9 สูตรที่ 4 หลักพัน หลัก 10 คูณด้วย 4 หลักหน่วยคูณด้วย 5 บวกด้วย 1 6 บวก 4 ได้ 10 10 บวก 1 ได้ 11 เป็นตัวเลข 7391 ผลของวันที่ 22 นะคะ เป็น 7319 เกือบอีกแล้วนะคะ รอบนี้ได้ 2 ตัวล่างหรือ 2 ตัวหน้าตรงเลยนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนหรือ 2 ตัวท้ายสลับตำแหน่งกันนิดเดียวเท่านั้นเอง งวดของวันที่ 22 ค่ะ หลักหมื่นเป็นเลข 9 หลักพันเป็นเลข 7 หลักร้อยเป็นเลข 3 หลัก 10 เป็นเลข 1 บวกด้วย 1 คงที่ 9 บวก 7 ได้ 16 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 1 เป็น 10 10 บวก 1 ได้ 11 สูตรที่ 2 เป็นหลักหมื่น ตามด้วยหลักพันคูณด้วย 2 นะคะ ได้ 14 หลัก 10 บวกด้วย 7 9 บวก 4 ได้ 13 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 7 ได้ 11 สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 5 เท่ากับ 45 หลักพันนะคะเป็น 7 หลักร้อยเป็น 3 หลัก 10 เป็น 1 บวกด้วย 5 5 บวก 7 ได้ 12 2 บวก 5 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 5 ได้เท่ากับ 11 ตัวที่ 4 นะคะ หลักพัน ตามด้วยหลัก 10 คูณด้วย 2 นะคะ ก็คือ 2 แล้วก็หลักหน่วยคือเลข 9 คูณ 5 ได้ 45 บวกด้วย 1 คงที่ 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 5 ได้ 14 4 บวก 1 ได้ 5 ก็จะได้เป็นตัวเลข 1115 นะคะ งวดนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 25 เนาะ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ หวยลาวชอบออกเป็นเลขเบิ้ลอะหรือเลขซ้ำ 77 มาบ่อยมากนะคะ 11 ก็มาบ่อยอะแล้วก็ล่าสุดเนาะที่เป็น 66 อันนี้ 11 กลับมาอีกแล้วนะคะ กลัวจะเป็น 77 ซ้ำรอยอีกจังเลยนะคะ งวดต่อไปนะของวันที่ 25 สูตรแรกนะคะ เป็นหลักหมื่น ก็คือเลข 0 ตามด้วยหลักพัน ตามด้วยหลักร้อยนะคะ แล้วก็หลัก 10 แล้วก็บวกด้วย 1 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 นะคะ ได้เท่ากับ 4 ตัวที่ 2 นะคะ หลักหมื่น หลักพันคูณด้วย 2 หลัก 10 บวกด้วย 7 2 บวก 1 เป็น 3 นะคะ 3 บวก 7 ได้เท่ากับ 10 ตัวที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 5 ได้ 0 ตามด้วยหลักพัน หลักร้อย หลัก 10 บวกด้วย 5 1 บวก 1 บวก 1 เป็น 3 นะคะ 3 บวก 5 ได้เท่ากับ 8 สูตรที่ 3 สูตรที่ 4 หลักพัน หลัก 10 คูณด้วย 2 หลักหน่วยคูณด้วย 5 บวกด้วย 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 5 ได้ 8 นะคะ 8 บวก 1 ได้ 9 คล้ายไหมตัวเลข ก่อนนั้นเราลงชุด 3 ตัวให้ไปแล้วนะคะ 4 0 8 9 นะ เราก็เอามาจับ 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะ เริ่มที่ 2 ตัวก่อน 4 0 4 8 นะคะ48 4 9 0 8 0 9 แล้วก็เลข 89 นะคะ 3 ตัว 408 409 4 8 9 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย 089 ตัวเลขกลับไปกลับมานะคะ ก็ได้เป็นชุดที่คำนวณแล้วได้แก่เลข 4089 นะคะ จะคล้ายคลึงกับเลขชุด 3 ตัวก่อนหน้านี้ที่ลงให้เลย ไปดูเอานะคะว่าตัวเลขไหนเหมือนกันบ้าง สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ